ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 กันนะคะคุณผู้ชมที่เราพูดถึงไปเจ้าตัวสายพันธุ์ใหม่ที่มันกลายพันธุ์
ครับ
ที่ถึงกับต้องอุทานว่า oh my god คือชื่อมันคล้ายๆกันกับสาย
ใช่
ค่ะ
พันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะคะอ้าวทำไมเราถึงต้อง oh my god กันขนาดนี้วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวโควิดกลายพันธุ์โอไมครอนกันนะคะ โควิดโอไมครอนเนี่ยนะคะเป็นโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะคะสายพันธุ์ B.1.1.529 เพิ่งที่จะถูกค้นพบแล้วก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะจาก WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะคะพบครั้งแรกที่แอฟริกาใต้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็หลังจากที่พบเนี่ยมีการแพร่ไปหลายที่ทีเดียวเชื้อตัวนี้นะคะเป็นเชื้อกลายพันธุ์ที่น่ากังวลถูกยกให้เป็นเชื้อที่น่ากังวลอันดับที่ 5 ต่อจากแอลฟาบีตาแกมมาแล้วก็เดลต้านะคะคุณผู้ชมทำไมเจ้าตัวนี้ถึงน่ากังวลเพราะว่าจากการที่ไปศึกษาถึงเจ้าตัวกลายพันธุ์ตัวนี้เขาพบว่ามันมีการกลายพันธุ์หลายตำแหน่งมากที่สุดเท่าที่เราเคยพบมาเลยคือมากกว่า 50 ตำแหน่งจากตัวเริ่มต้นนะคะแล้วก็อย่างที่โปรตีนหนามหรือว่าสไปซ์เนี่ยนะคะของมันเนี่ยที่เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ไวรัสเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยมีการกลายพันธุ์ไปถึง 32 ตำแหน่งหลายๆตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยยังไม่เคยพบมาก่อนเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็จากการคาดการณ์จากตำแหน่งที่เคยพบมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าสันนิษฐานว่านะคะไอ้เจ้าไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วมันอาจจะไปหลบเลี่ยงเรื่องของภูมิคุ้มกันได้หลบวัคซีนได้แล้วก็มีการเพิ่มความเสี่ยงให้กับผู้ที่เคยติดเชื้อมาแล้วกลับมาติดเชื้อซ้ำได้อีกนี่แหละเลยทำให้หลายๆคนกังวลกับเจ้าโอไมครอนนี้นั่นเองนะคะจากที่พบที่แอฟริกาใต้ตอนนี้เนี่ยกระจายไปหลายทวีปแล้วก็หลายประเทศมากๆเลยนะคะทั้งแอฟริกายุโรปเอเชียแล้วก็ออสเตรเลียด้วยอย่างในยุโรปเนี่ยก็พบทั้งอิตาลีเยอรมนีเนเธอร์แลนด์สหราชอาณาจักรเบลเยียมแล้วก็เดนมาร์กล่าสุดนี่คือโปรตุเกสนักฟุตบอลติดกันหลายคนเลยทีเดียวพอตรวจพบปุ๊บเนี่ย10 กว่าคนทีเดียวเลยนี่แหละเขาถึงกังวลว่ามันแพร่พันธุ์ได้อย่างแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะคะคุณผู้ชมทีนี้นี่แหละที่มันน่ากังวลเพราะว่าเขากลัวว่ามันจะแพร่เร็วก็มีการต้องป้องกันหลายประเทศเขาก็คือปิดพรมแดนเลยป้องกันไม่ให้เจ้าเชื้อตัวนี้เข้าไปยังประเทศของเขาได้เรามาดูเรื่องของอาการกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่าถ้าติดโอไมครอนอาการจะเป็นยังไงบ้างนะคะแพทย์ที่พบเจ้าเชื้อกลายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยบอกว่าอาการของผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนจะผิดปกติแต่ไม่รุนแรงนะคะผิดปกติยังไงคืออาการทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าเจ็บปวดตามกล้ามเนื้อเมื่อยล้าอาจจะมีอาการเจ็บคออาจจะไอเล็กน้อยคืออาการทุกอย่างเนี่ยจะเบาๆไม่มีอาการไหนที่เด่นชัดเลยแต่จะไม่สูญเสียในเรื่องของการรับรสแล้วก็กลิ่นไม่พบว่าระดับออกซิเจนลดลงอย่างมีนัยยะนะคะบางเคสเนี่ยอาจจะพบว่าอาการรุนแรงแต่ว่าวันสองวันเอ้าหายดี
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอาการปกติกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้ไม่ต้องรักษาในโรงพยาบาลแต่ต้องบอกว่าอาการที่พบเนี่ยนะคะแพทย์บอกว่าพบในผู้ที่ร่างกายแข็งแรงนะคะที่มีอาการแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีอาการป่วยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงรวมไปถึงผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอาการก็อาจจะรุนแรงกว่านี้ก็เป็นได้นะคะทีนี้หลายคนก็กังวลถ้าพูดถึงเรื่องวัคซีนบอกว่ามันกลายพันธุ์หลายตำแหน่งมากแตกต่างจากเดิมตั้งแต่สมัยอู่ฮั่นเนี่ยโอ้โห50 กว่าตำแหน่งทีนี้วัคซีนมันจะได้ผลหรือเปล่านี่แหละค่ะหลายบริษัทเลยนะคะเขาก็ต้องมีการออกมาทดสอบเรื่องของประสิทธิภาพอย่างโมเดอร์นาเนี่ยบอกว่าเขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงเลยนะถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยวัคซีนมันไม่ได้ผลคาดว่าเขาจะปรับปรุงแล้วก็สามารถที่จะให้ออกมาใช้ได้เนี่ยต้นปีหน้าค่ะคุณผู้ชมหรือถ้ามันต้องจำเป็นจริงๆอาจจะมีการพิจารณาเพิ่มปริมาณในการที่จะฉีดให้มากขึ้นในเข็มกระตุ้นนั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นของแอสตราเซเนกาก็บอกว่าเขาก็ไปทำการศึกษาวิจัยที่บอตสวานาเลยเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลเปรียบเทียบเรื่องของประสิทธิภาพวัคซีนส่วนอีก2บริษัทนะคะก็คือที่ไฟเซอร์แล้วก็ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องมีการทดสอบเรื่องของประสิทธิภาพเหมือนกันว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่าจะสามารถป้องกันเจ้าตัวโอไมครอนได้หรือเปล่าก็คาดว่าอีกสัก 2-3 สัปดาห์น่าจะรู้ผลว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะแต่ว่านี่แหละจริงๆต้องบอกว่าข้อมูลในการที่เพิ่งจะค้นพบมันข้อมูลอาจจะยังไม่มากพอต้องศึกษาอย่างละเอียดอีกสักโอ้โห 2-3 สัปดาห์เลยว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันจะน่ากังวลแล้วก็อันตรายอย่างที่เราคิดหรือเปล่าคือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเรากังวลกันเร็วเกินไปไหม
ค่ะ อืม
อาการมันไม่ได้รุนแรงนะต้องถึงกับปิดประเทศต้องถอยหลังกลับไปหรือเปล่าแต่ว่าทางที่ดียังไงก็ยกการ์ดให้สูงดีกว่าอย่างไทยเราเนี่ยต่อนนี้ยืนยันว่ายังไม่มีติดเชื้อสายพันธุ์นี้เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเข้ามาได้จะดีที่สุดนะคะ
ใช ถูกต้องอย่าให้เล็ดลอดเข้ามานะ